ใม่ส่งค่าวใม่ส่งปีพีน้องๆผูๆ้ปั่นแห้งข้าวใส่หม้อหอมกูเกิลกูโกนกูดีกูตางตามโมตางเสงค่ะพี่น้องค่าววันนี้เป็นวันที่สิบเดือนธันวาคมปีสองเห็นเศร้าเอ็ดในคอเมื่อหน้าข้าวใส่หม้อหอมไรหางแห้งอาอคอมมุ่นเกี่ยวกับเรื่องของผู้ยิงเตมาอ่านในปันปีพีน้องๆผู้ทอมผู้ปั่นแห้งข้าวใส่หม้อหอมในค่ะ ในวันเหมืออในไะนคณะลาดไลวาเป็นข้อมูลอันลองใหญ่เด้ดตตอนตาผู้ยิ่งเนี่ยค่ะกํานันเลกข้าวใส่หมอหอมขยอนให้ผู้ยิงยย่งกูก็ไล่ถมยอกก็่ห้ห้ผู้ยิ่งกูก็ไล่ถมนีค่ะ ผูถอมข้าวคามือเลียวอันสั่งว่าเป็นโพจ้ใจค่ะนาะเป็นปีข้าวปะปีข้าวอ่ะลุงเฮาอ่ะสังของเจ้า,จานเนี่ยไหนก็สืบเช่ปันค่ะนาะลูกหลานว่าอ้อยก่ออ้อยซีว่ากาะหักกาะแป้งข้าวว่าจา้าเนีสีกั้มไหนคะยอนปูว่ะมันลองใหญ่เตะตอนตาผู้ยิ่งไหนค่ะอ๋อเตลองใหญ่จ้าคือละลายอันวันนั่นเฮาวคาก่าถอมด้วยค่ะอ๋อค่ะนี่ก็เป็นโลกลายเฮก,กังเพเข็นอันนั่งยิ่งกูก็หลีโคว่ายไหนค่ะข้อที่เนื่อไหนอ๋อ ก็ว่าตีกว่าดีไลเนี่ยจึงโหลไล่ลาดก้นหิมหอมหนคะค่ะเตกว่าไหลกว่าจอมไผกว่าทบไผดตีไหเข้าย่ามไหลลองสังอันวานั้นเตไลลาดก้นหิมหอมเฮาเหมือนจังหนังปอแม่ปีน้องโอ้ยก็ คนในเฮือนเฮาเย่าก่อนจังไกวกว่าเนี่ยคะ่ะเพราะว่ากว่าถึงเย่าก็เตะเลยป่องข่าวขึ้นสังว่ามีแรงอนสัญญาณฟ้อนไน่นส่งปันโลเคชนันตีเฮาอยู่นั่นเนาปันป้าอันเป็นปอแมเาฮากนหิมหอมเฮาเนี่ยคะ่ะซนเจ้าหนังว่าเพราะว่าเฮาหายกว่าในจึงอํานั้นก็เข้ากับสืบเฮาอําไรเนี่จึงเข้าเตจังจ้อมไขหาเฮาไรง่ายแม่นตีมันไรไว้ มีเพมาก่อเตีจางจอยหฮาเลยไว้เนี่ยว่าอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งก็ในข้อที่สองนะพี่น้องค่ะข้อที่สองในเตียยไม่ว่าอย่ายุ่มใจภยะะัยเนี่ยค่ะอ่ากาปันมือเหลียวในหันหนะ้าอ่ำหันใจอย่ายุมาย่มไัยเสบกเนี่ยค่ะออตรงวงก้นเฮ้าวันเมื่อเหลียวในวะ่ะอ่าม,มีใจซื้อโยต่อกันอ่าม,มีใจเอลูกกันเย้าว่วะกล้วยหมอด,ด้วยหันปนสุนโตไั่มันกำน้ำอันว่าก็หักเจเจ้เจใน โหปากเต็มในจ่องเต็มมีหื้อหนึ่งในคะว่านะมันเจ้าหนังว่าก่อหักเจ็ดในคะอันว่าก่อหักเจ็ดเจอในปากเปอร์เซ็นในจ่องเต็มมีหนึ่งเปอร์เซ็นหื้อยังแต่หายอยากลูกันเนคีค่ะบางก้อนน่ฝ่ายหน้าเข้าได้ก็เหมือนหนังเป็นก่อหักกว่านะอันนี้ถ่อมลีลีค่ะนะฝ่ายหน้าเข้าได้ก็เหมือนหนังเป็นก่อหากว่ะอันห้าเข้าแล่ในว่าอันอ่ำเหลียบเฮียดให้ต่อเข้าเลยเสียตาโตเขานั่นเย้า หลักเกี่ยมห้ต่อเขาโอ้ยก่อเขาก่อต่อหนังนั้นซบวานกนสมซบวาก็ในใจเขาใครป่อเข้าตายก่อนย้อนนั้นในเลอซีโตเจ้าเก่าลเลอซปอมแมปิน้องออกเขานั้นเข้าอ่ำจังตั้มใจภายไล่แลอย่าไปยุ่มใจเปินเป้ซำวาก็นั่นเป็นก่หกอหักโ้ยก่อ โคนานในการในงานในกอย่าอําลีตําใจหลฟัางว้ยยุ่ใเนี่ะข้อที่สองในกอปันอ่าไปวนเดะๆค่ะเนาะบางปอกในห้างคาเดวนว่าโอ้ก็หักเข้าในหักเข้าหนาหักกันหนายุ่มใจเลยเจ้าเนะก้นห้าคาเดวนมีจะาหนุนใจฮะก้วยกะว่าอย่าไปยุ่มอย่าไปยุ่มในคำว่านะล้อหลดอไรลยเพี้ยนตัวลีลีในคำวะอ่าก็ในมาข้อที่สามค่ะข้อที่สามในเตี้ยไม่ว่า อย่ากินตั้งกินในหวาดในกอกไผ่ในหวะอันนี้ก็ลองใหญ่แทงอันนึงค่ะนะในกอกนำ้ำกอกเหล่าหวานตั้งกินจ้าก,กว่าเจ้านั้นเข้าอ่าหันว่าเปินออกใจสั่งไข่เล่งเข้าเสมาปันกินห้า อำํานั้นก็มีสีลองลองเกียมไห้ในใจหาก้นอันเห้าอํายามหูทักก้นอันเห้าอํามืดยิงแค้นอําหลีหับมากกินล้าๆเนีค่ะโอเคเพราะว่าเห้าคามาด้วยเกี่ยวกับไปลองตั้งกินในกอมเมนอนกันหรีฟ่ฟางเดตะเมื่อก้าวกวั่นปนมาเห้าคาก็ยาม ยินข่าวยามหันตีในข่าวในคณะ,ะราะวะคาตาคินสังกะยะ็ยากินน้ากินตั้งกินเราะวะอ่มใจของที่อันเข้าซื้อมาของที่เฮือนเฮ้ามีไว้เนี่ยจึงเขาอย่าไปลาลกินค่ะเนาะเป็นสมาเปิดมาคอยไว้ดีนะเฮือนเฮ้าคอยไววดีพักดูเฮ้าหล้วเจ้านั้นกอยาเราะวะห่ามหัวภายเอามาคอยมาไห้เนี่ยจึงอย่าไปกินเนี่ยคะ่ะกําไมขคอที่สี่ค่ะข้อที่สี่เนี่ยเตรียมไว้ว่ากว่าไหลป้าก็เข้ากว่าจอมเนี่ยเ่ะนะ เข้ากว่ากินตั้งกินกินเร่าจอมอวยกอกวอวยกออวยเซกอเยาจอมกอหกักกอยาอำนั้นกว่าจอมก้นในนาการเลียวกันเจน้าในกลางวันกอลีกลางค้นกอเย่เตมีเสกปอกมือเขาลูกกว่ากว่าพาย กว่าอบฟงเจ้านอยู่พ้องเฮากว่านั่นโหลป้ากอกน้ำกอกเหล่าเข้ากว่าจบในีว่าอ่าอันในอันในคณะยิบกอกเข้ากว่าป้าอย่าไปไว้กอกอย่าไปไว้กอกเข้าเสียอะไรกว่ารับกว่าในขวาเนาะรับหลังเข้านั่นในอ่าจังล่เไรว่าจ่องมีพลายเฮ็ดสังอํานันกอใส่สังโล่งกว่าในกอกเข้าอันเฮากินอ่านั้นสังข้านป้ากว่าสุกสังในกอกอกปอกกอกเข้านั่น ดูเลยว่าจะเหิอปอกมากขึ้นตีนดังเหย่าไหนอย่าเปีเอาใจขึ้นกอกเก่าโลเอากอกอันใหม่ใจเอาเดี๋ยวหลอดเพด่เน,นี่ยว่าอันในก่อนลำลองเทียงค่ะนะคอที่สี่ในหน่อพี่นอค่ะหลอดเพ่ไว้ก่อนกันนั่นแหละการฟังไว้ในมันเป็นลองดีค่ะเนาะก็ในมาเทียงคอหนึ่งค่ะคอที่หักกวาไหลอย่าเปีกว่ากอเลี้ยวเนี่ยว่านั่งยิ่งเข้าในเพ่นำเต้เต้ป้อออกิึ้นก่อ เปอยื่นไวเยาแลเตกวาดั้งไหลก่อเลือเสตตไลลาตีเฮินก้นหิมหอมต์เยาพองเฮากว่านอเฮินนั่นเตกวาไหลก่อให้มีก่อยากกว่าก่อเลี้ยวตัวอย่างมันเข an so ้าใกล้หันในหนังในเจิงมาตั้งน้านางยิ่งก่อเลี้ยวกว่าข้าวของน้ามีก้นใจหนึ่งก่ออานานสองถึงสามก่อกว่าจ้องภายหลังเอายาปิกคนหนังเอามือปิกศซบอันนั่นในคาะอันนั่นต่อยต้อง อำนั้นค่ะเนาะอำนั้นต่อยต้องนั่งยิ่งเสิเอากว่าเฮ็ดลองอํำลีเอากว่าโูหลกันจันก็มีให้เฮ้าลาหันเป็นลองฟังสตีปันกกนต้วยไหนค่ะเนาะเฮ้าคาต้วยหนังต้วยจึงอย่าต้วยเย่าตั้งเกี่ยวตั้งตั้งเกี่ยวตั้งเกี่ยวตั้งย้ำหลายหลายไหนค่ะเนาะรูตุยเสียวและโจกเอาตั้งโหดในนันช้อมย่อนลองจึงย่อนลองจึงในจึงจึงนันกำน้ำ เปินเอามาดีลองเป็นเตะกว่าเฮ็ดในคณะ,ะกว่าเฮ็ดในอลไรหนอกานันแหละกวนกันฟังไววไพ่มันเสิยกาดอะไรก็อย่าเปียกว่าก้อนเลีวยวหลุมมีกอกกว่าจอม2ถึง3ก็มีเพมากกาอเตี๋ยจังจอยกันในคะ่ะกับในมาแทงคอหนึ่งคะ่ะคอที่โฮกในคะเะตียวไว้ว่ากินต่านตานในะคะ่ะอ่าใจต่านตานอ้อ อ่ำใจต่านอ่ำใจต้องนะไหนคําวานะใครว่าเข้ากินเหลากินของเมี้ยวเมานั่นอย่าไปกินน้ำเพียวกินต่านตานให้อ่ำเป็นลองย่าหน้าตาเปินอ่ำนั้นก็กินตากเขาแกเขาต่งวงโก้นกุย้ยกอป่อยาว ป้อกินดำหนาในจึงจางเมาแห้งอํำหูตอวหูคิงพ่องเฮาเมาก็อํำหูว่าภายเฮ็ดสังเฮาคู่อยู่อิดอีก็เด้อํำจังจอยตอเจ้าเก่าได้ให้ต้องไห้สาวๆาวเฮาเขาพ่อว่ากว่าแลกินเกี่ยวกินหม่นสังกินป้าลาเปียเครื่องแอกอข้อนั่นโลคู่ตอว,ว่ากินไรกาหืออีกตังอย่าพอลายเมี้วกินจอมกันเน,นี่ยค่ะอ๋อคะเนาะนี่ก็เป็นข้อที่โคกนะค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะเตรียมไว้ว่าเลือกอยู่ตีอันลอดเพ่เนี่ยค่ะเมินหนังห้องนอนโหลเลือกตีอันลีอยู่ในขะนะน้อปแ้แดงคู่รลงหลีโจนผู้หลักกวนหายอาจังเข่าตีนหนังเจอไหนสังกวาแหลไในลานเหล่าในปอยเจอไหนตีอันเฮ้านังเฮ้าจุกอยู่นั่นโหลมีไฟถ่องถึงอยาอยู่ดีรับสิง่งอํานั้นตีมืด ตีมืดโมเสียวแลวโดยอยู่ตีเล้งๆลี้งตีเล้งนั่นก้นให้ตีอําหัดเฮ็ดสั่งตีเขาตีรับสิ่งมืดโมเป็นตีก้นอําลีเขาจึกโลงมื้อเฮ็ดล้องไห้จ้านะคะีค่ะอ๋อค่ะนี่ก็เป็นลองตั้งหู่ยงอันหนึงค่ะเนาะข้อที่8ดค่ะนะแต่งโตหนงซซอ้อโคให้มันป้อห่มลม ข่มลมโตขิ้งลีเนี่ยค่ะลองห่างลีแลนั่งยิ่งนั่นตื้นกึกกันมาอยู่ยาวนั่งยิ่งกำนำไข่ห่างลีบางก็ซ้ำไข่ให้จอมกับป่านสีลองนงไว้ลาดจาลองอยู่เศรา้าเรื่องเจิ้งุงโคปิดปอดปล่อยกวนปล่อยแอลปล่อยปมปล่อยโน้มปล่อยโคมาปล่อยขาเสื้อโคหมงังด้วยนอกหันถึงในแลลองลาดเรื่องเจิ้งอีกตั้งลองอยู่เศรา้า ลิดลอดค่ะนะ้อลิดลอดอ่าทิ้งเสลเลนั่งยิ่งเื้อไหนเป็นรองอันจันใจก้นใจเขาไข่จา้ามไข่เกาไข่ยาเจือสิงไข่จิ้มนำจิ้มหวานนั่งยิ่งเฮาอยู่ยาวจังว่าอย่านงปิดปอดหมางเมาอย่าลิดลอดนาอย่าลิดลอดนาเลิมให้ทิ้งกุ้งเสะเลนั่งยิ่งกันกูก็ตได้เนาะคอที่แปดค่ะนะอกับในคอที่เกาค่ะ,คะเตรียมไว้ว่า อย่าส่งตีอยู่ปันก้นอันตื้คู่จากน่ค่ะลองได้แต่กอก้นเฮากูก็โหลเลยมีวิริยาของไผของมันอย่ายุ่มใจไผยง่ายกอบจางเปิดพักโตหับโจรเข้าเฮือนนั่นเยาอีกตั้งก้นใจแหล่ก้นอันเฮาจังหาตื้คู่จากกวยย้อนกว่าส่งเฮาเอาย้อนกว่าส่งเฮาตีเฮิอนตีห้องตีอยู่นั่นอย่ายุ่มใจเปิน้นจังเป็นว่าเขาแกมสังเสเปึงเปิงอ่ำนั้นหาลองหาตั้ง เล็บเฮียนตวยลองเฮาอยู่นใน,นในลสต,ตี้ในค่ะนะขอค่ะัดใจอย่าลับในวกว่ากินมนกินเกี่วว่าเกว่าเหล,ล้าดีไหก็ย้าคัดใจอย่ากินเ้านําโลทิ้งใจให้ไหลยอย่านอนอย่าลับกปอ,อยแກกนแกนาแลอย่านอนลับเหนือลดอันมาส่งมาหาเแลโลด,ดหาจางัง เื้านายอย่ารับอย่านอนพ้องเฮาอยู่นอกเฮินพอเฮารับเหนี่จึงจังมีว่าเปิ้นอ่อนเฮ้ากว่าหลอําโหเฮ็ดสังเฮ้าอําโห่เพศถึงโตก็อําจังจ้อยตัวเจ้าเก่าคู่โตมากก่อจังลู่ซุม่มโตซุ่มโคของเยา่าเฮ็ดไทยเฮ้าแหนงใจมังก็เปิ้นเฮ็ดให้กันจันเย่าโกเฮ้าเติงเอาตั้งพิษแหลเอาเฮ้าตายแปลจนเ้ก่อจังเปลี่ยนไล่นี่ค่ะสิบอค่ะเมื่อขี่รถหัดจังนั่น เข้าขี่โลดไผ่สีโลดเป็นสีสังโลดเป็นโลดเป็นโลดเส้นไหลเมียวไหลไผ่ครับไผ่หอก้นหอโลดเป็นใจหายยิ่งฝั่งทางก้นหอโลดเหมือนหือไมายโลดเป็นไมายสังโหลดาถหางว้ายเนี่ยค่ะป้ออ่าจังไถว่ายนี่จึงโหลดต้องว่ลีลีเสส่งปันปอแม่้อยก่อแหลพอมมีปนพรเหมือนหนังเยตตารวดปลีกลีขาวนันตาเนี่ยค่ะสามีร้องไห้มา ให้เขาจังจอยเถียมเาขาคืดตานข้าวย่ามเนี่คะ่ะอ๋ค่ะอันนี้นี่ก็ฟังถึงสาวๆนั่งยิ่งเฮาเขาตั้งหลายนั่งยิ่งเจือกว่ามากก็เหลียวแลนั่งยิ่งอันใกล้กินมวน,นกินเกยวแล้วนั่งยิ่งอันสงแหลกกลางคํากลางขึ้นแลเหตุการณ์ย่ากลางคําเจ้ในยิ่งเค้นหลดแลฟังตัวอยู่กูข้าย่ามเนะค,ะค่ะอออคอะข้อมนอันไรนค่ะเนาะก็เลยปึ้งอิงเอามาดีเว็บไซต์ใตหลอนแล้วออกไว้นะคะีค่ะ อ๋อค่ะพี่น้องฮอกค่ะทอมย่อเป็นไว้จะหือพองค่ะอันใน่นกอเดลีวาจำโตนางยิงเต้เต้เนี่ยค่ะนะเตดลีวาข้อมมออันในกอลองใหญ่เต้เต้ตอนตาผู้ยิงเนี่ยค่ะหนอกกับนั่นแหละฟางไว้ในีลีเลือเซไวฟ้ฟางเนี่ยค่ะยอดให้โอ้ยก็โอ้ยสีเฮาค่ะหะนอกจอยกันสืบปืนแพ่แช่กว่านำนำค่ะนะหนังหือผู้ยิงอ่ะค่ะกูกเ็เตเลทีคู่ในีค่ะหนอกป้าเจมโตค่ะใส่หมอกหอมก็เป็นผู้ยิงก้อนหนึ่งในเสียก้อนเล็บเพเชนเอามาในี่ยกอลเดลีวาเป็นตั้งคู่ รอนตาข่าวเหมือนกันไหนคะนะเมื่อก่อนป้วนมากก็ข้าค้าใกล้ๆเลยหันตัดเสียเออเป็นเจ้าไหนว่ามีข่าวเจ้าเนินเจ้าไหนออกมาไหนวา่าตีเฮ็ดคลิปเจ้าไหนหลายปอกเยระคะนะอําไรเฮ็ดเสีปอกะนะอไหน,นคะเนาะเมื่อได้เทโก็เลยกว่าหันแมียนคอมมุนเนาะอันเป็น จื้อห้องว่าโพดเตียมไในยิ่งหอมตึ้นในคะเนา๊ะไรเตรียมไว้เสียวและต่างไว้ดีเว็บไซต์ได้ร้อนแล้วนั่นแหละกว่าหันแม่นเฮีก็โอเป็นคอมมูนิตี้ที่สนใจในแหละเลยปึ้งอิงเสเอามาลานนี่ Catch damned. ปันในคะานอ๊ะก็ยินจ zoom ถึงเจ้าของคอมมูนอยู่ในเขะอ๋อออ๋ค่ะเพราะนั้นในยอดให้กูก็อยู่ลีกินหวานคะเนอ๊ะรดเพคเขียนกันกูก็เสกําขนาดยินจสมกูก็ดีครับถ่อมภาพด้วยค่ะย่อก็สืบอป่นแพปันในคะนะย่อก็ยอดให้กูก็ใจ b s c r i b e ปันแฮงเขาใส่หอมเสก้ำขนาดว่มีคอมมอนอีหยังขึ้นมา อายุจังหือในพี่นอ้องค่ะได้ไล่ไล่ทอมอยู่อําไลขึ้ดตั้นนั่นค่ะเนะาะค่ะยินชมค่ะอ,อ้อแม่สงค่ะ